สวัสดีค่ะวันนี้แม่ปุ๋ยน้องหนูยิ้มหนูแย้มนะคะวันนี้แม่ปุ๋ย จะมาล้างจมูกให้หนูยิ้มหนูแย้มนะคะบังเอิญเขามีน้ำมูกใสๆเนาะปกติทุกวันถึงแม้จะไม่ได้เป็นหวัดหรืออะไรนะคะแม่ปุ๋ยก็จะล้างเพื่อเคลียร์จมูกให้มันสะอาดเนาะแล้วก็อันนี้ จะมาสาธิตให้ดูว่าทุกวันหนูยิ้มหนูแย้มจะต้องล้างแบบนี้นะคะเช้าและเย็น นี่น้ำเกลือ แล้วก็อันนี้ภาชนะที่ไว้รองน้ำเกลือแล้วก็ไซลิง แล้วก็จุกล้างจมูกนะคะไซลิงที่แม่ปุ๋ยจะใช้จะเป็นไซลิงขนาด 20 มิลลิลิตรเนาะแล้วก็จุกล้างจมูกนี่ทำแบบแรกแม่ปุ๋ยก็จะเทใส่
ยามนี้
ค่ะ ก็เทใส่ แนะนำเป็นแบบมีฝาปิดแบบขวดใหญ่ๆก็ได้นะคะแต่นี้แถวบ้านแม่ปุ๋ยมีแบบนี้ก็แม่ปุ๋ยต้องมาบีบใส่ในภาชนะอีกทีเพื่อที่จะได้บีบผ่านไซลิงได้ง่ายนะคะ
ตรง
อันนี้ของหนูยิ้มนะคะ แม่ปุ๋ยจะแยกนะคะแยกของแต่ละคนเลย อันดับแรก นี่นะคะ เขาจะรู้นะคะปกติทำแรกๆเขาก็จะแบบสำลักนะคะพอนานๆมาเขาก็จะรู้บท
เอ้ยยิ้ม
ล้างจนกว่าเขาจะไม่มี เหมือนขี้มูกใสๆไหลออกมานะคะ
อยากล้างเอง
เดี๋ยวแป๊บนึงค่ะลูกแป๊บนึงเดี๋ยวแม่ให้ล้างเอง สั่งลูก สั่งลูก
น้ำกัน
โอเค
แล้ว
อันนี้หนูยิ้มเขาจะล้างเองนะคะ ต่อไป ยังไงคะจับนี้ ปึ๊บ โอเคเก่งมากเลยค่ะ ลองสั่งขี้มูกออกมาค่ะลูก สั่งออกมาค่ะมีไหมสั่งขี้มูกมา
เราจะล้างเอง
สั่ง ออกมา สั่งค่ะโอเคตอนนี้จมูกเขาโล่งแล้วนะคะเคลียร์แล้ว โอเคต่อไปหนูแย้มบ้าง แย้มอยู่ตรงนี้ค่ะยิ้มเสร็จแล้ว แม่ปุ๋ยก็จะใช้ผ้านะคะปิดไว้ก่อนเพื่อที่
เก็บดู
จะได้เสื้อเขาจะได้ไม่เปียกเนาะ หนูแย้มบ้างนะคะ
เก็บล้างเอง
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งค่ะลูกจะล้างเอง สั่ง สั่งลูก อีกครั้งหนึ่งเดี๋ยวแม่ให้ล้างเองเนาะ ตอนนี้เริ่มทำเองแล้วนะคะ แต่ต้องอยู่ในความดูแของผู้ใหญ่ถ้าทำเองนะ ข้างนี้โล่งแล้วนะคะ ต่อไปข้างอีกข้างหนึ่ง ต้องดูไปเรื่อยๆว่า เขาจะไม่มีน้ำมูกแบบ เหลวๆพ่นออกมานะคะ โอเค อันนี้คุณเขียตอนนี้หนูแย้มอยากทำเองใช่ไหมคะ ทางนี้ค่ะ โอเค เก่งมากเลยค่ะ โอเค นี่เสร็จแล้วนะคะ อันนี้นะคะ การล้างจมูกนี่ก็แม่ปุ๋ยทำกับหนูยิ้มหนูแย้มทุกวันนะคะ เช้าเย็นไม่ว่าหนูยิ้มหนูแย้มเขาจะเป็นหวัดหรือไม่เป็นหวัดนะคะ นี่ก็แนะนำนะคะ อย่าน้องๆ อย่าทำเองนะคะ โอเคสำหรับวันนี้แม่ปุ๋ยน้องหนูยิ้มหนูแย้มก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบา
แม่อันนี้มันเปิดยังไง
ย
อย่าลืมกดติดตามช่องนี้ด้วยนะ